Fake smoke. Fake smoke. เขาบอกว่าพวกกูร้ายไม้ที่กูหา track เขาบอกว่าแฟนมึงหาชื่อว่าน่ารักไม่กอดแดมนาฬิกาข้อมือกูรอและอยู่บนลำโบพวกกูยังเฟลพวกมึงมันขี้ลอกเธออยู่ในผับกู free smoke เขาบอกว่าพวกกูร้ายไม้ที่กูหา track เขาบอกว่าแฟนมึงหาชื่อว่าน่ารักไม่กอดแดมนาฬิกาข้อมือกูรอและอยู่บนลำโบพวกกูยังเฟลพวกมึงมันขี้ลอกเธออยู่ในผับกู free smoke เอ้ย บอสเน่ยืนหนึ่งไอสัตว์ว้าวทำไปเทถ้ามึงไม่ตึงไอสัตว์ ให้มึงรู้จักกับ HASHTAG ไอสัตว์ มาทำเป็นซาด้วยกูก็ซัดด้วยหมัด
Yeah พวกมึงก็จะดีแต่ปากมึงเจอตะหลิวเด้อยากจะเทียบฉันกับพวกกูมันยังไม่ฉิวเด้น้ำเขียวมาซัดยังไม่กับเพจเขาบอกว่าชิวเว้ยอดัมมือมีดเอาเข้าไปแทงแล้วบอกว่าคิวเด้ Yeah อย่าห้าวกันนักระวังจะโดนกูตบเชี่ยยิงหัวมึงให้ข้าไปกลายเป็นศพอยากบับกันมากไอ้สัตว์ระวังจะเจอสมหมายกูลาทีไรพวกมึงก็หายแล้ว
พอมันก็หาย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  เขาบอกว่าพวกกูร้ายไม้ที่กูหา
กระจอก
track เขาบอกว่าแฟนมึงหาชื่อว่าน่ารักไม่กอดแดมนาฬิกาข้อมือกูรอและอยู่บนลำโบพวกกูยังเฟลพวกมึงมันขี้ลอกเธออยู่ในผับกู free smoke เขาบอกว่าพวกกูร้ายไม้ที่กูหา track เขาบอกว่าแฟนมึงหาชื่อว่าน่ารักไม่กอดแดมนาฬิกาข้อมือกูรอและอยู่บนลำโบพวกกูยังเฟลพวกมึงมันขี้ลอกเธออยู่ในผับกู free smoke เอ้ยว้าวกูไม่อยากกันเยอะไอ้สัสไม้ที่กูเรียกว่า backpack สัตว์ดำกับมาสัตว์ตัวเปิดให้พวกมึงลองว่า god damn มาเลยกันเรียบอย่างงี้บอกเลยฝีมือไม่ธรรมดาแฮชแท็กกูเรียกกันจากกูนับเป็นเงินอยู่บนโซฟาแล้วแม่นะ fucking shit ในมือของมันไม่มาชาเต้พวกยี่แพ้กูไม่ต้องการให้พวกกระจอกมึงไม่ได้เทตอกเดือกู right round กูเราอยากจะเป็นแพ็คเชียร์ชีแม่งโคตรเมาไป from the head I feel I don't care บนแบงค์เทา
กระเป๋า
ไอ้สัตว์
ชิปเปอร์กันเล่นได้หมดเห็นมึงสดเดี๋ยวโอเวอร์พวกกูในกระไรไอ้บอลไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงสดในทอเจอร์มาเขาอุ้มพวกมึงบ่อยๆเพราะตอนนี้มึงเป็น member มึงกระจอกไอ้สัตว์มึงทอเจอร์
เขาบอกว่าพวกกูร้ายไม้ที่กูหา track เขาบอกว่าแฟนมึงหาชื่อว่าน่ารักไม่กอดแดมนาฬิกาข้อมือกูรอและอยู่บนลำโบพวกกูยังเฟลพวกมึงมันขี้ลอกเธออยู่ในผับกู free smoke เขาบอกว่าพวกกูร้ายไม้ที่กูหา track เขาบอกว่าแฟนมึงหาชื่อว่าน่ารักไม่กอดแดมนาฬิกาข้อมือกูรอและอยู่บนลำโบพวกกูยังเฟลพวกมึงมันขี้ลอกเธออยู่ในผับกู
สันขวาน
free smoke เอ้ย
คิดว่ามึงหล่อมากมั้ง
อย่าทะเลาะกัน
ไอ้ฟันห่าง
ไอ้พวก
โคตร
เดี๋ยวก่อนนะล่าสุดเอาคำจาก
อีตุ๊ด
อุ้ย
บูลลี่นะบูลลี่นะ
คุณจะแจ้งคุณจะแจ้ง
มึงก็แจ้งสิกูก็จะแจ้งเหมือนกัน แม่มาชมเพื่อนกูหล่อเฉย
เขาดูพร้อมยังวะ
แจ้งเนเน่เหมือนกันครับ
แจ้งอะไรอ่ะ
โทรกา stream
โทรกลาง stream ครับ
ทำไมอะ
โทรหาไอแมนอะแจ้งครับแจ้ง
แล้วทำไมอะ
<laughs> เอารถเหรอ
ชอบอ่ะชอบชอบจังหวะซิทคอมมากเลยแบบเปิดเข้าไปดู เอ๊ะ
โทรตามมันดิกูโทรตาม OC เลย ไอแมน
ครับ
มึงเอารถมาคืนกูเดี๋ยวนี้
ลืมเลยพี่ผมเรื่องเดี๋ยวผมกำลังเข้า
แล้วเมื่อวานกูบอกว่าให้มึงฝากไว้ไง
<laughs> ลืมพี่ผมกำลังเข้าเลยผมเปิดคอมอยู่เนี่ย
เออแค่นี้นะ แค่นี้